สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระเอกันค่ะ คุณครูมีเพลงสระเอมาให้นักเรียนฟังกันนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย
เอ ขี่ม้าขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครๆ พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตังเบเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ เอ ขี่ม้าขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครๆ พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตังเบเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ
สระเอ เป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระเอให้ถูกวิธี เริ่มต้นที่จุดสีแดง โค้งลง ลากขึ้น เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระเอ กอ เอ เก ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดชุดกิจกรรมการเรียนรู้หน้า 33 ข้อ 2 ให้นักเรียนเขียนสระเอตามเส้นประ ข้อ 3 ให้นักเรียนเติมสระเอแล้วฝึกอ่านคำ เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ